ครับโหวันนี้ทุเรียน คุยใหญ่เลย คุณแม่บ้านอยากกิน โหเมื่อวานก็ชุดหนึ่งวันนี้ก็ชุดหนึ่งดูดูดิ โอ้ กินทุเรียนแบบว่าไม่กลัวอ้วนนะแล้วก็บ่นว่าอยากจะผอมอยากผอมอยากกินทุเรียน อันนี้ชุดหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวมีในตู้เย็นอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูในตู้เย็น เดี๋ยวดูในตู้เย็นอีกตู้เย็นก็อีกชุดหนึ่งนี่ นี่ นี่ก็อีกชุดหนึ่งกินไม่หมดเลยนะครับนี่คุณศรีภรรยาสั่งมาอยากจะกินแต่ก็สั่งมาเฉยไม่กินนะเดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ซื้อมาล่าสุดเลยเดี๋ยวกินอันใหญ่ก่อนนะเนี่ยอันนี้ เห็นเขาบอกว่าน่าน่าอร่อยนะอ่าเดี๋ยวเราแกะอันนี้กินก่อน อือหือ เดี๋ยวเอาพูนี้เอามาโอ้โห แข็งปึ๊กหน้ากำลังกรอบกำลังกรอบๆไปด้วยเนี่ย นี่เห็นไหม เดี๋ยวแกะแกะดีกว่า หรือต้องกัดเลยเนาะ อือหือ อูมามิมากๆสุดยอดเดี๋ยว เอาให้คนข้างๆคนข้างมองนะ นะเนี่ย พอไหมพอไหมเนี่ยเอาให้ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณนะคุณมีหน้าที่ดูเฉยๆเนี่ยให้คุณแม่ยายก่อน อืมโต๊ะอาหารจะอันนี้หน่อยนะเพราะว่า option เยอะมากโต๊ะอาหาร ก็ใครที่มีสีปัญญาชอบกินเนี่ยนะแบบต้องรีบกินอ่ะเพราะว่ากลิ่นมันเริ่มติดบ้านไปหมดแล้วทั้งในตู้เย็นทั้งเนี่ย ตื่นเช้ามาโอ้โหแบบกลิ่นขึ้นมายันชั้นสองครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมดูดู อ่ะเดี๋ยวให้ อีกคำหนึ่ง เนี่ยเนี่ย อือหือโอเคบ๊ายบาย